ข่าวดาราตาย เผา เผามื้อนี้แหละ ฌาปนกิจศพมื้อนี้ ข้อย ข้อยเบิ่งอยู่ ข้อยติดตามอยู่ เขาเจ้าโพสต์ลงนะ ลงในเรีลแหน่ คลิปสั้นนะ ลงคลิปสั้น ลงคลิปสั้น ตอนนั้นก็กดเบิ่ง มันขึ้นหน้าจอไว้ แกกำลังเคลื่อนศพ หว่างบ่ายสองเลย เขาเจ้ากำหนด อั่น สิบห้านาฬิกาศูนย์ศูนย์ ฌาปนกิจศพ เผา เผาศพนะ อยู่วัดอั่น อิหยังธาตุทอง จักวัดหยังบ่รู้กันวะ ดารานี่ห้วยเพียบเลยโลด อ๋อม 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 อรรคพันธ์นะ เป็นโรคหัวใจ มะเร็ง โรคมะเร็งคือโรคหยังจำบ่ได้ เขาเจ้าก็ยังกำลังย่างอ้อมเมรุอยู่ ยู้ศพย่าง เห็นแต่ก็ยู้กะโหลก อ้อมเมรุสามรอบนะ ดาราหมู่พวกนี่มาเพียบเลย ดาราตาย อายุส่ำกันกับข้อยเว้ย สามสิบเก้าปี แต่ข้อยเกิดสิบห้าเมษา อัน อันนั้น เกิด เกิด อั่น เดือนมกราวันที่เท่าใดบุ อายุส่ำกันกับข้อย สามสิบเก้าปี ของข้อยสามสิบเก้าแล้วตอนนี้ ปีหน้าก็สี่สิบ สิบห้าเมษานี่สี่สิบถ้วนเลย สี่สิบปี เผาแล้วก็ เขาเจ้าก็สิเอาไปลอยบ่รึจั่งใด เอาอัฐิไปลอยบ่ ดารามี มีแต่เอาไป เอาลงเรือบ่ ลอยแม่น้ำเจ้าพระยา บางเที่ยก็แล้วแต่ความเชื่อเขานะ ความเชื่อไผความเชื่อมัน บางเที่ยก็เอาเข้าธาตุ คือ คือพวกข้อยจั่งซี้เอาเข้าธาตุ เอา เก็บเอาน้อยเดียวพอนะ กระดูก อัฐิ เอาเข้าธาตุ เผาแล้วอั่น เฮ็ดบุญหาเลยนะ เก็บกระดูกเฮ็ดบุญหาเลย แล้ว <laughs> บ่ต้องไปมีพิธีหลายอย่าง <laughs> ยุคแบบใหม่เดะ เอากระดูกเข้าธาตุก็แล้วเลย เอาแบบง่ายง่ายเลย บ่ต้องไปยุ่งยาก <laughs> เอาแบบง่ายง่ายเลย โอ้ ปากแห้ง ลมหนาวปากแห้ง หนาวมาแล้ว <coughs> มีไฟหยังวะบัดนี้ จักสิไฟหยังแล้วลืม <laughs> คิดบ่ออกว่ะ จักสิไฟหยังคิดบ่ออก มีแนวคิดเดะ ไฟหยังแล้วคิดบ่ออกเว้ย ดาราตายติ ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว เซาตั่ว มีหยังเว้าเว้ย ปิด ไป